แต่ตอนนี้ต้องเป็นกำลังใจนะคะให้กับพื้นที่ของจังหวัดตรังนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันนะคะ หลายชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะที่จังหวัดตรังเองนะคะ ก็ฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ ก็ทำให้น้ำป่าไหลหลาก แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันรวม 7 อำเภอจากทั้งหมด 10 อำเภอนะคะ วันนี้ที่จังหวัดตรังค่ะได้เกิดเหตุฝนตกหนักนะคะ ต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และก็น้ำท่วมฉับพลัน รวม 7 อำเภอได้แก่อำเภอเมือง อำเภอสิเกา อำเภอกันตัง อำเภอย่านตาขาว อำเภอปะเหลียน อำเภอห้วยยอด และอำเภอหาดสำราญ โดยมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 17 ตำบล กว่า 20 หมู่บ้าน หรือกว่า 200 หลังคาเรือน ส่วนที่คลองสองแพรก บนถนนสายตรังสิเกา หมู่ที่ 1 ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา เส้นทางไปยังหาดปากเมง หาดเจ้าไหม และหาดยาว ระดับน้ำสูงตั้งแต่ 20-50 เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ ส่วนที่หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ของตำบลนาเมืองเพชร อำเภอสิเการะดับน้ำสูงตั้งแต่ 20-40 เซนติเมตร โดยน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและกว่า 50 หลังคาเรือน ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดลำคลอง และเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ซึ่งชาวบ้านนะคะขนย้ายสิ่งของได้ทันค่ะ ส่วนหมู่ที่ 3 บ้านนาทุ่ง หมู่ที่ 7 บ้านหน้าลา และหมู่ที่ 9 ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน 40 หลังคาเรือน ขณะที่หมู่ 4 บ้านหนองว่า ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน น้ำท่วมผิวถนน และบ้านเรือนประชาชน ส่วนหมู่ที่ 2 บ้านวังยาว ตำบลสุโส อำเภอปะเหลียนนะคะ น้ำได้เอ่อล้นจากลำคลอง ปิดถนนสายท่าเทศวังยาว ซึ่งเป็นถนนในหมู่บ้าน น้ำสูงประมาณ 1 เมตร รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้ โดยถนนทางเข้าหมู่บ้านไม่ต่ำกว่า 10 สายถูกตัดขาด นอกจากนี้ที่หมู่บ้านของชาวประมงติดชายฝั่งทะเล ยังเกิดพายุและลมกระโชกแรง พัดถล่มบ้านเรือนประชาชน ในตำบลบางสัก ตำบลวังวน และตำบลคลองลุ อำเภอกันตัง และตำบลหาดสำราญ อำเภอหาดสำราญ ได้รับความเสียหายอีกกว่า 20 หลังคาเรือน และมีคลื่นสูงซัดเรือประมงพื้นบ้าน บ้านเกาะมุก ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง ได้รับความเสียหายอีก 5 ลำ แต่โชคดีชาวบ้านปลอดภัยค่ะ
ด้านนายสมศิลป์จันเศษผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลนาโต๊ะหมิง และนายธีรวัฒน์ชูเวศผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ และผู้นำชุมชนได้ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือชาวบ้านเป็นการเร่งด่วนนะครับ โดยระดับน้ำมีความลึกตั้งแต่ 50 เซนติเมตรไปจนถึง 2 เมตร โดยที่สำคัญครับได้เร่งขนย้ายผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านแล้วก็ขึ้นที่สูง เพื่อให้พ้นจากระดับน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็บางจุดเนี่ยต้องบอกว่าน้ำเชี่ยวกราดเป็นอย่างมากนะครับ โดยที่บ้านของคุณยายวัย 91 ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นปริ่มขอบตัวบ้าน โดยฝ่ายปกครองในพื้นที่ได้วางแผนทำการเคลื่อนย้าย คุณยายไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยอาศัยอยู่กัน 4 คน ซึ่งต่างก็เป็นคนชราผู้หญิงแล้วก็เด็กทำให้ผู้นำชุมชนเนี่ยต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด ประกอบกับต้องมีการส่งข้าวปลาอาหารแห้งให้ได้รับประทานกัน เนื่องจากมีฐานะยากจน ส่วนผู้ป่วยติดเตียงหลังอื่นๆ ก็ได้มีการเคลื่อนย้ายนำขึ้นบนไปในที่สูงแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลนาโต้หมิงกล่าวว่าขณะนี้ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 60 หลังคาเรือน โดยในพื้นที่หมู่ที่ 3 แห่งนี้ครับ น้ำเคยเข้าท่วมล่าสุดเมื่อปี 2548 หรือประมาณ 18 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไม่เคยท่วมอีกเลย จนมาท่วมอีกครั้งก็คือปีนี้ ในพื้นที่เนี่ยรวมแล้วมีผู้ป่วยติดเตียงประมาณ 10 ราย จึงได้มีการช่วยเหลือเบื้องต้นโดยการขนย้ายไปอยู่ในที่สูง แต่หากระดับน้ำเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีแผนที่จะเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่แล้วนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำเนี่ยหากไม่มีฝนตกเพิ่มเนี่ยก็คาดว่าวันนี้ระดับน้ำคงจะคลี่คลายลงนะครับ แล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะการปกติ ส่วนสถานการณ์ฟ้าฝนขณะนี้ชาวบ้านบางส่วน ได้อาศัยจังหวะน้ำหลากครับ ใช้แหอวนยอไปจับสัตว์น้ำจับปลาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เพื่อนำไปประกอบอาหารแล้วก็ขายสร้างรายได้ในช่วงเกิดวิกฤตแบบนี้ด้วย